สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ประจำเดือนกันยายน 2565 ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิต หรือว่ามีวิจารณญาณในการรับชมนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีกรกฎก่อนเลยว่าความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนเป็นยังไงกันบ้าง ความรักคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance Temperance เนี่ยก็คือภาวะอารมณ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ว่าเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีเดี๋ยวก็อยากโสดเดี๋ยวก็อยากไม่โสดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะคนโสดชาวราศีกรกฎเนี่ยมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วลึกๆอาจจะเกิดความเหงาเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคาดหวังการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ที่ตามมาเนี่ยค่ะมันขึ้นมาเป็นไพ่10ดาบ10ดาบก็คือการใช้ชีวิตของคุณมันอยู่แต่ในกรอบมันอยู่แต่ในบ้านหรือว่ามันไม่ได้ออกไปเจอผู้คนไม่ได้ออกไปไหนนั่นเองค่ะอารมณ์ของคุณในตอนนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวไม่ค่อยได้เจอใคร แต่ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands Knight of Wands เนี่ยก็คือจะมีคนเข้ามาค่ะจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกจะมีคนเข้ามาให้คุณได้รู้สึกดีด้วยแต่ว่าด้วยความโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของชาวราศีกรกฎเนี่ยแหละที่จะรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าควรคุยดีไหมหรือว่าควรที่จะถอดใจดีเพราะว่าคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณซึ่งการได้เจอกันเนี่ยค่ะก็อาจจะได้เจอกันจากการที่เพื่อนแนะนำหรือเคยเป็นเพื่อนเคยรู้จักกันในสถานะเพื่อนมาก่อนแล้วและในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้กลับมาคุยกันหรือรู้สึกดีต่อกันจนอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ทีนี้เนี่ยบังเอิญว่าอาจจะอยู่ไกลกันเท่านั้นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีคนคุยอยู่แล้วกันบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎที่มีคนคุยนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ชัดเจนความรู้สึกของคุณเองก็เช่นกันคุณเองอาจจะไม่ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองค่ะว่า รู้สึกแบบไหนกับเขา รู้สึกยังไงกับเขา อาจจะรู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องของความรู้สึกค่ะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Wands ก็คือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่กันคนละสี หรือเรียกง่ายๆก็คือคนคุยกับคุณเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากในรูปแบบของการเลี้ยงดู หรือเส้นทางการใช้ชีวิตรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวชาวราศีกรกฎเองอาจจะเริ่มรู้สึกกังวลใจแล้วว่าเราไปต่อกับคนคนนี้ได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าควรไปต่อจริงๆหรือเปล่า อาจจะเกิดข้อกังขาภายในจิตใจของชาวราศีกรกฎได้ในช่วงนี้ค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีความรักมีคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Swords Eight of Swords ในที่นี้เนี่ยมันคือถูกกดดันจากคนรัก แล้วก็เจอปัญหาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากแก้ปัญหา ไม่อยากทำอะไรเลย แล้วก็ไม่อยากรับรู้ด้วย ในช่วง เดือนกันยายนเนี่ยชาวราศีกรกฎคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องให้คิดอะเยอะมาก มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ต้องทำความเข้าใจอะค่ะ เยอะมาก ซึ่งตัวคุณเองอะจริงๆยังอยากที่จะเป็นครอบครัวกับเขานะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากต้องมานั่งรับฟังปัญหาของเขา เพราะว่าตัวคุณเองก็เหนื่อย แล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Swords Nine of Swords เนี่ยมันคือภาวะที่รู้สึกเสียใจ ดาว แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ก็คือโดนบล็อกกันตั้งแต่แรกแล้ว โดนบล็อกกันตั้งแต่ในอดีตแล้ว แล้วคุณก็ไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาด้วย ซึ่งไพ่ Nine of Wands เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนที่อยากที่จะเข้ามาฮีลจิตใจตัวคุณนะ หรือว่าอยากที่จะเข้ามารับฟังปัญหาของคุณแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าตัวชาวราศีกรกฎเองเนี่ยอาจจะไม่พร้อม เพราะว่าไพ่เก้าดาบขึ้นมาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งตัวตนของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อม และคุณก็ไม่พร้อมที่จะอยู่คนเดียวด้วย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ พอเก้าเหรียญมันขึ้นมาเป็นปัญหาเนี่ยแสดงว่าคุณกับคนที่คุณมีประเด็นด้วยอะค่ะ มันคือการที่คุยกันแล้วก็ไม่ได้มีเวลาให้แก่กัน ไม่สามารถมาใช้ชีวิตร่วมกันได้อะค่ะ มีก็เหมือนไม่มี ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญมันคือมีคนคุย มีประเด็นกับคนคนนั้น แต่ก็รู้สึกโสดในเวลาเดียวกัน เพราะว่าตัวเขาคนนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles เขาเป็นคนรักอิสระมากๆเลย หรือไม่ก็คือคนที่คุณมีประเด็นเนี่ยอาจจะเป็นคนชอบท่องเที่ยวเดินทาง ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีตัวตนในชีวิตเขา เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในโลกของเขา แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยากเดินหน้าไปพร้อมๆกับเรา ในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎอาจจะเจอแบบนั้น แล้วตัวคุณเองก็จมปักอยู่กับการรอคอย แล้วก็คาดหวังกับเขาคนนั้นด้วยนะ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมีสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่าหรือคนใหม่อะค่ะ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยแหละอาจจะไม่หันไปมอง คนที่คุณมีประเด็นด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เรียกง่ายๆว่า ชอบไปไล่ตามคนที่เขาไม่สนใจคุณอะแล้วคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้เก่งอะไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้หรือไม่ได้โหยหาความรักอะค่ะเขาดูมีอิสระทางด้านความคิดแล้วก็อิสระทางด้านการใช้ชีวิตมากๆ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎกัน สถานการณ์ปัจจุบันนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cup เรามองว่าคุณก็ยังคาดหวังในตัวเขาอะแล้วก็ถูกใจกับเขาค่อนข้างมากเลย มันคือความรู้สึกที่รักเขามากๆ แล้วก็ยังพยายามที่จะเข้าหาเขาอยู่ พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าต่อ หรือเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้คนที่เป็นฝ่ายเริ่มเข้าหาก่อน อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ ทุกๆ ครั้งความสัมพันธ์นี้ถ้ามันจะมีการโต้ตอบกัน อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎเนี่ยแหละ ที่ต้องพยายามเข้าหา ที่ต้องพยายามที่จะติดต่อก่อน พยายามที่จะทักหาก่อน มันเป็นแบบนั้น ตัวคุณเองชาวราศีกรกฎเนี่ย คุณรู้ดีค่ะว่าบางทีเขาดูเหมือนไม่ใส่ใจเราเลย แล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายมันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันจะได้ลงเอยกันไหมด้วยเพราะไพ่ The Fool มันแทบไม่พัฒนาเลยค่ะ มันแทบไม่พัฒนาเลยแต่ตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะไม่คิดมาก แล้วก็ดูเหมือนตัวเขาเองอาจจะอ้างในเรื่องของความยุ่งของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเท่าที่ดูแล้วคนนี้เป็นคนรักอิสระแต่ก็เก่งในเรื่องของการทำงานจริงๆค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ลึกๆแล้วคุณกังวลใจค่ะ แต่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเขา ยังไม่พร้อมที่จะให้เขาหายไป ก็ยังอยู่ในภาวะที่ว่าไปวิ่งตามคนคนหนึ่งอยู่ดี คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิด ของชาวราศีกรกฎและคนคนนั้นกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอดูความรู้สึกของชาวราศีกรกฎก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman คุณกำลังสังเกตได้หรือเรียกง่ายๆว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกได้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันกลับหัวกลับหางมันผิดที่ผิดทางไปหมด คุณเองกำลังรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขา แล้วก็ ยังต้องอยู่กับการนั่งรอ message จากเขากลับมาอยู่นะไพ่ Four of Cups เนี่ยมันคือการเบื่อแหละ แต่ก็ยังรอ แล้วก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันดูผิดที่ผิดทางดูเป็นส่วนเกินในชีวิตเขา แต่ก็ยังรอยังคาดหวังไพ่ The Star มันคือการคาดหวังคุณเองก็คาดหวังให้เขาอะติดต่อคุณมาก่อนบ้าง หรือว่าคาดหวังให้เขาเป็นคนรอคุณบ้างนั่นเองค่ะ ตัวคุณเองในตอนนี้คุณพยายามมากเลยที่จะบริหารเสน่ห์หรือว่าพยายามมากเลยที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น รวมถึงไพ่9ถ้วยเนี่ยบางคนอาจจะพยายาม หาหนทางในการเรียกร้องความสนใจจากอีกฝ่ายหนึ่งหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ และในตอนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Cups มันเหมือนกับว่าคุณเองอะไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่คบกันแค่ในโลกออนไลน์หรือคบกันแบบผ่านๆแล้วอะไพ่หนึ่งถ้วย คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังจากคนคนนี้ แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากได้คนอื่นด้วยค่ะ ก็เรียกง่ายๆว่าหลงรักเขาเต็มเปาเลยทั้งๆที่บางทีเนี่ย Seven of Swords บางกรณีความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นจากการพูดคุยผ่านทางโลกโซเชียลด้วยซ้ำอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันสักเท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งว่า energy ของเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกรกฎนะคะ Energy ของเขานะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เงียบๆ แล้วก็เป็นความลับต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ตัวเขาเองอ่ะเขายังไม่ได้โฟกัสความรักค่ะ ไพ่เนี่ยพอขึ้นมาเป็นไพ่สองใบนี้ The High Priestess กับไพ่ Eight of Wands เนี่ย คือตัวเขาเองอาจจะมีเป้าหมายอย่างอื่นที่มันนอกเหนือกว่าความรัก อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการประสบความสำเร็จก็ได้ ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้มองความรักในมุมมองที่ว่าอยากโฟกัสในตอนนี้ ตัวเขาเองเนี่ยไพ่ The Chariot คนนี้เป็นคนชอบเช็คเรตติ้งพอสมควร ไม่ใช่คนเลวร้าย แต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับเรา ในตอนนี้สิ่งที่เขาอยากเดินหน้าที่สุดเลยอ่ะก็คือการประสบความสำเร็จของเขาเองค่ะ ตัวเขาเองอ่ะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Justice ขึ้นมาด้วย ขอไพ่ขยาย Justice นิดนึง อะไรคือปัญหาที่ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ถูกต้อง อ่ะ แล้วก็ไพ่ Six of Pentacles ตัวเขาเองอ่ะยังรู้สึกว่าการที่เขาจะมารักคุณในตอนนี้มันไม่ถูกต้องด้วย ซึ่งพอถามไพ่ว่าทำไมเขาถึงมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรม เพราะว่าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ไพ่ Six of Pentacles เนี่ยมันคือการที่เขายังปล่อยมือจากอดีตไม่ได้ค่ะ เขาเลยยังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ และในตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณบ้างไหมไพ่ The Lover จริงๆเขาก็มีความรู้สึกรักกับคุณอยู่ค่ะ แต่เขาไม่ได้ต้องการความรักที่อยู่กับการตัวติดกัน หรือไม่ได้ต้องการความรักที่มันพัฒนาแบบรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎกันค่ะว่า ในช่วงเดือนกันยายนคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ดาบ คุณจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ทิ้งไว้กลางทาง เพราะคุณจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกว่าไปต่อแล้วไม่รู้ว่าจะต้องเดินหน้าหรือว่าพยายามไปถึงขนาดไหน ตัวของชาวราศีกรกฎเองจะเลือกที่จะปล่อยแล้วก็ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมันตายไปพร้อมๆกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยยังรักเขาอยู่ยังหลงเขาอยู่ คุณชาวราศีกรกฎเนี่ยเวลาที่หลงอะไรแล้วจะค่อนข้างหลงมากๆเลย ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมันจะเป็นการที่คุณต้องฝืนใจตัวเองทั้งๆที่ก็ยังรักเขาอยู่ก็ยังหลงเขาอยู่แต่ต้องตัดแล้วเพราะรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเลยไม่สบายใจที่จะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ในทุกๆครั้งที่พยายามเพื่อเขาคุณเองก็รู้สึกว่าอึดอัดกับการที่ตัวเองต้องเป็นแบบนั้นในช่วงเดือนกันยายนนะคะมันจะเป็นการที่ปล่อยเขาไปแล้วอยู่กับความคิดมากของตัวเองค่ะคราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม ให้กับชาวราศีกรกฎรับรู้รับทราบหรือเปล่า ไพ่ที่ขึ้นมานะคะไพ่ใบแรกนะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Ground and Center บางทีในช่วงนี้เนี่ย <laughs> อาจจะต้องนึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักให้มากๆนะคะบางทีที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยมากๆแล้ว ในช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพักบ้างแล้วค่ะเอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลักก่อนแล้วก็บางทีก็อาจจะต้องฟังเขาไปด้วยในเวลาเดียวกันว่าเขาพร้อมหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่ต่อมาเนี่ยมันขึ้นเป็นไพ่ listening to wisdom นั่นหมายถึงบางทีเราอาจจะต้องเปิดใจมองในมุมมองของอีกฝ่ายไปด้วยเช่นกันค่ะเราถึงจะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นซึ่งในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ affirmation for ground นั่นหมายถึงสิ่งที่ทั้งคู่ต้องการมันอาจจะยังสวนทางกันอยู่เพราะฉะนั้นลองเรียนรู้ในสถานะอื่นหรือลองปรับมุมมองดูค่ะคุณอาจจะสบายใจมากขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนกันยายน สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ Official ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ